ขึ้นเลยขึ้นเลย
สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะเดี๋ยวเราจะ ทำงานต่อเลยนะครับ เอฟ ซี โอ้ ส่วนปลายนี่ทำไมมันสวยจังเลยอะ
คิดอะไรปะ
ยัง
มีกำลังใจ
อ่ะ หนึ่ง ส่วนอีกตัวนี้
เดินไปหน่อย
อ่ะ อ่ะเก้า
เดี๋ยวผมจะไปตัดเหล็กก่อนนะครับ
เอา
อาร์ โอ วี
เอาเส้นไว้เด้อ
ฮะ
เอาเส้นไว้ นี่แหละตัดตัวนี้หนึ่งแล้วนี่อันหนึ่งสองท่อน
เอาแค่นี้เหรอวะ
ไม่ไม่นี่ที่จะใช้สองอันนี้นี่คือไม่ใช้ที่กากบาก เอาไว้ เอาเส้นไว้ มีร่มบ่ตัดตรงร่มบ่
ตรงนี้ก็ได้
ตรงนั้นก็ได้เนาะแป๊บเดียวเนาะ เอาเหลือเส้นไว้เด้อ ให้ให้ให้ใบมีดอ่ะมันเออฝั่งนู้นให้เอออยู่นอกเส้นนั่นแหละ โอเค อ่ะ ตอนนี้ก็รอก้าวตัดเหล็กเลยเดี๋ยวเราจะได้เชื่อมนะครับ เอฟ ซี
เดี๋ยวนะ ผมผมต้องถ่ายให้ผมเห็น เห็นผม ตัดเล็กนะครับ
อือฮึ
เดี๋ยวผมจะตัดเล็กก่อน นี่
อืม ฟักยังไม่เสียบ <laughs>
ปลั๊กยังไม่เสียบ
ทดลองดูใช่ไหมว่าไม่เสียบปลั๊กจะได้ไหม
ตัด
ของพี่ เอา เอามาเลย
จะทำอะไรต่อ
เอาหัวเชื่อมให้พี่แล้วก็เปิดเครื่องเชื่อมให้พี่เลย เฮ้ย อันนี้คือตัวไหนเอ้ยยอทำไมตัดได้แบบ สวยงามสวยงาม <laughs> มันเอียงอ่ะ
เอา
ฝั่งนี้มันเอียงต้องให้ใบมีดมันตรงลงจังหน่อย
โอเค
นี่ให้มันออกตรงๆเลยมันใส่บวเขา จังหน่อยนึง
อ๋อนี่ไง
เออมันเอียงแม่นปะ เออ ตัดตัวใหม่ก่อนก็ได้ ระวังนะ เยอะอึ๊บ
เอ๊ะตกลงมันหมุนไปทางไหนวะเนี่ย
ทวนเข็มทวนเข็มเอาออกตามเข็มเอาเข้า อืม อืม เอาไอ้นั่นให้พี่หน่อยระดับน้ำ ยอ พอดีเป๊ะเลยยอ ชอสีสวย ฝีมือนี่อันนี้ดีมากเลย อันนี้ตัดดีมากเลย ไอ้จอ นี่
จะไปผมตัดฟังใดนะเมื่อกี้นี่
ปลายมันอะ ที่มันวิวอ่ะ
ที่บ่ได้ตัดเนาะ
อ่า อ่ะเปิดเครื่อง
พี่เอกตดบ่
หืม ไม่ใช่ไอ้นั่นมันหนีบ
อ่ะ เอาเลย
เออนั่นแหละเอาออกได้เส้นเล็กที่มันขาดอ่ะเดี๋ยวมันดีดนะ เออ โอเคนั่นแหละ โอเคมาเปิดเครื่องให้พี่เลย
อ่ะลองหมูหำ
ลืมข่าวหันเข้าหน้ากล้องเต็มๆเลย
ไม่เห็นหรอกแต่ให้ซูมใช่ไหม
เอาขึ้นไม่เป็นไรไม่ต้อง
เดี๋ยวซูมดูพี่
โอ้โห ไฟตกใส่อ่ะ
พี่เอกใกล้แปดแล้วนะของพี่เอกอ่ะ
หืม
ใกล้แปดแล้วนะ
เหรอ โอเค ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับบ๊ายบายพี่หน่อย